เมื่อวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา ศูนย์ปฏิบัติธรรมพัทลุง ได้จัดพิธีทอดกฐินสามัคคีกระเบื้องมุงหลังคาอาคารปฏิบัติธรรม ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีพระอาจารย์พรหมสรร อภิวัฒโน ประธานสงฆ์ศูนย์ปฏิบัติธรรมภาคใต้เป็นประธานสงฆ์ กัลยาณมิตรเบญจมาศ กัลยาณมิตรยงยุทธ ลิ่มพานิช และกัลยาณมิตรเยาวภาบรรณางกูล ร่วมกันเป็นประธานบุญพิธีทอดกฐินสามัคคี โดยคณะเจ้าภาพและสาธุชน ได้ตั้งริ้วขบวนกฐิน เคลื่อนเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ด้วยใจที่อิ่มเอมในมหาทานบารมี ก่อนที่จะได้ร่วมกัน สวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร เพื่อเป็นบุญเป็นกุศล และเพื่อความเป็นสิริมงคล พร้อมทั้งได้ร่วมกันปฏิบัติธรรม กลั่นใจให้ผ่องใส จากนั้นคณะประธานกฐินได้นำกล่าวคำถวายผ้ากฐิน และจตุปัจจัยไทยธรรม พร้อมกันนี้ได้น้อมถวายผ้ากฐินแด่ผู้แทนคณะสงฆ์ ก่อนที่คณะสงฆ์จะได้กล่าวอปโลกกฐิน นอกจากนี้ภายในงานยังมีพิธีวางกระเบื้องมงคลและปิดแผ่นทอง เพื่อสร้างอาคารปฏิบัติธรรม ซึ่งจะเห็นได้ว่าบรรยากาศการทอดกฐินในครั้งนี้ พุทธศาสนิกชนต่างร่วมแรงร่วมใจเป็นหนึ่งเดียวกัน ในการส่งเสริมพระพุทธศาสนา ถือเป็นการสร้างความสามัคคีของชาวพุทธให้เหนียวแน่น และศูนย์ปฏิบัติธรรมพัทลุง ที่ผ่านมาได้สร้างศาสนทายาท สร้างสัมมาทิฏฐิให้กับพุทธศาสนิกชนในพื้นที่เป็นจำนวนมาก และสร้างคุณประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนามานับครั้งไม่ถ้วน ไม่ว่าจะเป็นการจัดบรรพชาสามเณร จัดบวชพระ อบรมเยาวชน สร้างคนให้เป็นคนดี และเป็นสถานที่รองรับพุทธศาสนิกชน ที่จะมาศึกษาและปฏิบัติธรรม ตามแนวทางคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าต่อไปในอนาคตอีกด้วย